นางไหมไพ่ยิปซีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube ค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่าเขาแบกความรู้สึกอะไรไว้บ้าง แบกความรู้สึกอะไรไว้บ้างThe Death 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 Queen of Pentacles The Empress Six of Cups King of Pentacles เขาแบกความทุกข์ทนทรมานค่ะนะ The Death เนี่ยแบกความทุกข์ทนทรมานและอยากที่จะจบอะไรในชีวิตของเขานะเพื่อที่จะมีคุณกลับเข้ามาในชีวิตของคุณที่จะมีคุณเข้ามาในชีวิต คิดถึงคุณมากๆ คุณคือตัวจริง คุณมีค่าที่สุดสำหรับเขา คุณมีพลังงานแห่งความเป็นคู่กันสูงมาก แต่เขายังไม่จบกับอะไรสักอย่างหนึ่ง ขอชี้ชัดไปเลย The Death เขาจะจบอะไรจ๊ะ ขอชี้ชัดไปเลย ขยี้หน่อย ชี้ชัดไปเลยว่าเขาจะจบอะไร The World Queen of Swords The Lover Nine of Wands เขาจะจบความสัมพันธ์เดิมๆกับคุณเพื่อเริ่มต้นใหม่กับคุณในเรื่องของความรักค่ะ <coughs> The Star เป็น <laughs> ไม่หมอ เป็นอะไร The Star ถูกครับ เขาจะจบความสัมพันธ์เดิมๆเพื่อเริ่มต้นใหม่กับคุณ The Magician คุณคือคนที่เขารัก เขายังหาทางที่จะสมหวังกับคุณยังไม่ได้ เขายังหาทางที่จะสมหวังกับคุณยังไม่ได้ ยังไม่รู้จะเข้าหาคุณยังไง ไม่รู้จะบอก ไม่รู้จะเริ่มต้นกับคุณยังไง เขามีความเชื่อนะคะว่าคุณคือคู่ของเขานะคะ แต่เขาแค่ยังไม่กล้าเริ่มต้นกับคุณเท่านั้นเอง เพราะอะไรทำไมถึงไม่กล้าเริ่มต้นในเมื่อรักคุณมากขนาดนี้ เพราะอะไรทำไมถึงไม่กล้าเริ่มต้น กลัวความเจ็บปวด กลัวความเหน็บหนาว กลัวความห่างไกล กลัวความไม่แน่นอนของชีวิตค่ะ เขากลัวทำมันไม่ดี เขากลัวทุกสิ่งทุกอย่างเลย เขากลัวตัวเขาเองทำให้ความสัมพันธ์นี้พังค่ะ เขาไม่มั่นใจว่าเขาจะดูแลคุณได้ไหม เขาจะประคองความสัมพันธ์นี้ดีได้ไหม แบบนี้ได้ไหม เขาจะประคองความสัมพันธ์นี้ได้ไหม คุณ จะรักเขาตลอดไปหรือเปล่า หรือว่าคุณจะรักเขาแค่ ไม่นานแล้วคุณจะเปลี่ยนใจไหม เขารู้สึก เจ็บปวดหัวใจ เขาคิดแล้วเขาก็รู้สึกพังทลายมากๆเลย เครียดมากห้อยหัวเลย แล้วก็เลยตัดสินใจเงียบกับคุณ ไม่ action อะไร ตอนนี้เขาเงียบมากๆเลย เพื่อคิดหนักมาก ไต่ตอง ตึกตองว่าเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอย่างไร เขาจะบอกคุณอย่างไรว่าเขารักคุณแบบชู้สาว เขามีความรู้สึกกับคุณมากๆ เขาส่องคุณหนักมาก แล้วเขาก็รู้สึกอึดอัดมาก เพราะคุณมีพลังงานดึงดูดเขามากมายเหลือเกิน คุณมีพลังงานที่เข้มข้นมากทำให้เขารู้สึกกลัว ทำไมเขาถึงรักคุณได้มากขนาดนี้ คุณ ทำเสน่ห์ เล่ห์กลอะไรหรือเปล่านะคะ เขาอยากที่จะ สื่อสารกับคุณนะ ตอนนี้เขาอยากพูดคุยกับคุณมากๆเลย เขาไม่สนใจใครเลย และเขาชอบเวลาที่เขาอยู่คนเดียว เขาแบกความรู้สึกนี้ไว้จริงๆค่ะ แบกความรู้สึกที่ เขารักคุณมากๆ และไม่รู้ว่าคุณ รักเขาหรือเปล่า เขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้ยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ นะ Justice ออกมาความสัมพันธ์นี้ <coughs> ต้องอยู่ในกรอบ อยู่ในขอบเขต อยู่ในความเหมาะสม ตั้งอยู่ในความเหมาะสม เขาก็เลยคิดมากนะคะ ต้อง ทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าสิ่งที่ถูกใจ เขาก็เลยเลือกที่จะเงียบกับคุณ เขาแบกความรู้สึก ที่มีต่อคุณไว้เพียงผู้เดียว และเขาไม่กล้าถาม เขาไม่กล้าบอก เขาไม่กล้า พัฒนาความสัมพันธ์ค่ะ แล้วถ้าเขาไม่กล้าขนาดนี้ แล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร ไม่กล้าขนาดนี้ แล้วความสัมพันธ์จะเป็น อย่างไร <coughs> Healing Family Issue เนี่ย เขาต้องการจบก่อน หรือเขาต้องการให้คุณจบก่อน กับความสัมพันธ์เดิมๆ ความสัมพันธ์กับเก่านะคะ ก็สลับกับฝั่งได้ เขา อยากจะจบความสัมพันธ์เก่าๆของเขาก่อน เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ หรือรอเวลาให้คุณจบความสัมพันธ์เก่าๆของคุณก่อน แล้วค่อยเข้าหาคุณนั่นเองนะ แล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรล่ะ นะจ๊ะ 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 ก็จะเป็น worth waiting for ก็คุ้มค่าที่จะรอ ขอให้คุณรอก่อน ใจเย็นๆนะ รอ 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 เท่านั้นนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ แล้วก็ require Religious factor ก็มันมีเรื่องของความต่างเชื้อชาติศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอะนะคะมีความแตกต่างนั่นแหละค่ะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็รอดูก่อน romantic feeling เขารักคุณแบบชู้สาวอย่างแน่นอน ขอให้คุณรอรอรอนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ very soon ไม่นานไม่นานไม่นานนะจ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอขยี้ very soon ขอขยี้ว่า ขอเวลาสักเท่าไหร่เร็วๆเนี้ยเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่นะ ประมาณนะชวบอือหือ ความรักของคุณจะสุกงอมนะ ประมาณเดือน9นี่แหละ เดือน9นี่แหละ อันนี้เดือนอะไรอะเดือน8 8สิงหา9กันยา ว้าว เดือนนี้เหรอ จริงอ่ะอ๋อถ้าไม่เดือนนี้ก็อีก9เดือนไม่เอาไม่เอาอีก9เดือน เอาเดือนนี้ เอาเดือน9นะ เดือนนี้นะคะ เดือนกันยายน คุณจะสมหวัง คุณจะมีความสุข คุณจะ happy ending.